หลายๆคนก็จะบอกว่าพี่หญิงดูแบบสวยขึ้นไปทำอะไรมาอะไรเงี้ยเราก็จะพยายามบอกว่าทำฟันนะสิบก็ต้องเต็มสิบนะเพราะว่าทำแล้วจบจริงๆสวัสดีค่ะหญิงรฐาเองนะคะทำไมหญิงถึงเลือกจัดฟันใสง่ายๆเลยค่ะเป็นเรื่องของการทำงานค่ะเพราะว่าหญิงถ่ายละครเนาะนะคะหลายๆคนก็จะบอกว่าพี่หญิงดูแบบสวยขึ้นไปทำอะไรมาอะไรเงี้ยเราก็จะพยายามบอกว่าทำฟันนะคือนอกเหนือจากเรื่องของการปรับรูปฟันแล้วอะ ยังปรับรูปหน้าด้วยเหมือนโครงหน้าเราก็จะมีความเข้าที่มากขึ้นสิบก็ต้องเต็มสิบนะเพราะว่ามีผลมากๆเลยกับการทำงานก็อยากจะแนะนำหลายๆคนนะคะที่ รู้สึกว่าเฮ้ยถึงเวลาแล้วฉันรู้สึกว่าฉันอยากดูแลตัวเองแล้วอะไรเงี้ยก็อยากแนะนำนะคะให้มาทำ Invisalign จัดฟันใสที่ Bangkok Smile นะคะมีหลายสาขามากๆศิลปินดาราหลายๆคนนะคะผู้บริหารหลายๆคนก็ทำจากที่นี่ตัวหญิงเองเป็นหนึ่งคนที่ทำที่นี่แล้วก็ประสบความสำเร็จทำแล้วจบจริงๆยังไงก็แวะเวียนกันมาได้หญิงเนี่ย confirm เลยว่าที่นี่คือดีจริงๆค่ะยิ้มสวยสร้างได้ที่ Bangkok Smile ค่ะ